สวัสดีครับ มื้อนี้เลิกงาน 5 โมงครึ่ง มาพร้อมกับสายฝนนะครับผม ตกบ่แฮงปานใดดอก ตกพอรินๆ นี่ละ เมียข่อยบอกว่าอยากกินกะเพราปลาหมึกนะครับผม จัดให้เลย บ่เคยขัด ไปเลาะตลาดมาได้ปลาหมึกมาสี่ตัวในราคา 170 บาท มาฮอดห้องก็มาทำการเก็บผ้าห่มเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง จักแม่นยามฝนหรือยามหนาวก็บ่ฮู้พี่น้อง ตกเฉพาะยามไปเฮ็ดงานกับยามเลิกงานนะครับผม เอ้า มาฮอดห้องเก็บผ้าห่มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาหุงข้าวนะครับผม เฮาก็ซาวน้ำออกดีๆ แล้วก็เสียบหม้อหุงข้าวไว้ ใส่น้ำจักข้อมือหนึ่ง นี่ เสียบหม้อหุงข้าวไว้แล้วแล้ว เฮาก็สิไปเตรียมถ้วยชามนำมาก่อน เตรียมน้ำมาล้างผักนางอ่างหญ้าเฮานั่นละ เนี่ย ถ้วยชามนำมาก่อน มีดเขียงหมู่หั่นละ เนี่ย ใบกะเพรากำละ 5 บาท กับปลาหมึกสี่ตัว 170 บาท ปลาหมึกกล้วย เตรียมน้ำแล้วแล้ว เฮาก็สิมาเด็ดใบกะเพรานะครับผม เด็ดใบกะเพรา ยั่วๆ ซาวๆ น้ำจักหน่อย เด็ดใบกะเพราแล้วแล้ว เฮาก็สิมาเด็ดหมากพริกต่อนะครับผม ผัดกะเพรานี่ต้องใส่หมากพริกหลายๆ นะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาว เด็ดหมากพริกแล้วแล้ว เฮาก็สิมาปอกกระเทียมต่อนะครับผม ใส่กระเทียมจักหัวหนึ่งนี่ละ นี่ ประมาณนี้ ปอกกระเทียมแล้วแล้ว เฮาก็สิมาซอยหอมหัวใหญ่นะครับผม ใส่หอมหัวใหญ่นำ มันจั่งสิหวานๆ จักหน่อยนะครับผม นี่ หั่นดีๆ เตรียมไว้ ใบกะเพราเฮาก็ยั่วๆ น้ำ แล้วก็มาใส่ผ้าถาดไว้ นี่ ประมาณนี้ เตรียมแล้วแล้ว เฮาก็สิมาคั่วซะตัวบัดทีนี้ มาคั่วปลาหมึก ก่อนสิคั่วก็แก้คาวซะก่อนจักโบกหนึ่ง บื้ย ฮ้อนท้องวาบๆ เพิ่นว่า เอ้า มาคั่วปลาหมึกเฮา มาพี่น้อง บาดสิคั่วให้เบิ่ง กรีดท้องมันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กรีดท้องแล้วก็เอาไส้มันออกนะครับผม บ่ตายโตเด้อครับเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับผม แล้วแต่ถนัดไผถนัดมัน ส่วนบ่าวอุ้มสิเฮ็ดจั่งซี้นะครับผม มันจั่งง่ายดีนะครับผม กรีดท้องมันออกแล้วก็เอาไส้มันนะครับผม นี่ เอาไส้มันถิ่ม ปาดไส้มันถิ่ม เฮ็ดจั่งซี้ละจนเบิดซุโตเลยนะครับผม เฮาคั่วแล้วแล้ว เฮาก็สิไปเอาจานมาไว้นะครับผม เอามาไว้ถ้าใส่มัน เฮาก็สิมาซอยซะก่อนบัดทีนี้ ซอยเป็นท่อนเป็นท่อนซะก่อน เป็นตอนเป็นตอน มักตอนน้อยตอนใหญ่กะแล้วแต่ผู้มักนะครับผม ซอยเอานะครับผม ส่วนบ่าวอุ้มเอาประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้ บ่ใหญ่เด้พี่น้องส่ำนี่ เพราะว่าไปถืกไฟแล้ว ไปถืกน้ำร้อน มันสิยุบเข้าอีกหั้นนะ ปลาหมึกนี่ นี่ประมาณนี้นะครับผม ซอยแบบนี้จนเบิดสุดตัวพุ้นนะครับผม นี่ ซอยแล้วแล้ว ปุ้ย ได้จานหนึ่งพุ้นเด้พี่น้อง ซอยแล้วแล้วก็มาเมี้ยนซั่นตั๊วบาดทีนี้ เก็บออกไปไว้ข้างนอกนะครับ นี่ เอาออกไปไว้แล้ว เฮาก็สิมาเตรียมหม้อแหกแตกกระโปะนะครับผม ตั้งหม้อน้ำร้อนไว้นะครับ เฮาสิมาลวกปลาหมึกนะครับผม ลวกให้มันสุกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เสียบหม้อไว้ให้น้ำร้อนมันร้อนๆ จักหน่อยนะครับ กะว่าน้ำมันร้อนฟดบกๆ แล้ว เฮาก็เอาปลาหมึกที่เฮาเตรียมไว้นั่นละ ซอยไว้หว่างหั้นนี่ละ เอาลงไปลวกนะครับผม ลวกให้มันสุกจักหน่อยนะครับผม พอสะดุ้งน้ำร้อนนี่ละ จากนั้นเฮาก็ซาวออกมาไว้น้ำเย็นนะครับผม ซาวน้ำเย็นเอาออกมาไว้ใส่น้ำเย็นไว้ นี่พี่น้อง เป็นหยังคือลวกน้ำร้อนวะติ ลวกน้ำร้อนเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับผม เป็นหยังคือเอาใส่น้ำเย็นวะติ เพื่อล้างความคาวที่ติดตัวปลาหมึกไปนำ แล้วก็เฮ็ดให้เนื้อปลาหมึกเด้งพร้อมนะครับผม นี่ จากนั้นเฮาก็เทน้ำมันออก เทน้ำที่ลวกคาวปลาหมึกว่าหั้นนะเทออก แล้วก็เสียบปลั๊กไว้ จากนั้นเฮาก็ซาวปลาหมึกออกใส่หม้อนะครับผม ซาวออกไปพักไว้ใส่หม้อเฮา นี่ ประมาณนี้ จากนั้นเฮาก็สิมาตำหมากพริกกับกระเทียมนะครับผม รอให้หม้อมันแห้งนะครับผม นี่ หม้อน้ำแห้งดีแล้ว เฮาก็เอาน้ำมันพืชลง แล้วก็เฮาก็ตำต่อนะครับผม ตำกระเทียมกับหมากพริกสิแตกๆ จักหน่อย ตำแตกพอดี น้ำมันฮ้อนนะครับผม เฮาก็เลยตักใส่เลยบาดทีนี้พี่น้อง นี่ ตักใส่ คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน เจียวให้หอมๆ ว่าสิบ่จามก็จามจนได้นะครับผม อุ้ย แซ่บดังแฮง เอา เจียวกระเทียมกับหมากพริกหอมๆ แล้ว เฮาก็เอาปลาหมึกลงไปผัดนะครับผม คอกแลกคอกแลกให้เข้ากันดีๆ แล้วก็เอาซอสหอยนางรมใส่ นี่ตามด้วยซอสฝาเขียว เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ผมใส่เป็นแกลลอนพุ้นเด้ บ่แม่น ผมมีไว้เป็นแกลลอนพุ้นเด้ อุ้ย พากย์ก็อยากลิ้นพันนะจักหน่อย มันเจอหลายโบกโพดพี่น้อง เอา ใส่น้ำตาลผงชูรสลงไป แล้วก็คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน ตามด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็คนๆ ให้เข้ากัน ตามด้วยใบกะเพรา คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน จนใบกะเพรายุบพุ้นละ เอา กะว่าใบกะเพรายุบดีแล้ว เฮาก็สิมาซิมเบิ่งตั๊วบาดทีนี้ ขาดเหลืออีหยังจั่งเติม เอ้ย สิจางๆ บ่เค็ม ใส่ซอสฝาเขียวลงอีกจักทัพพีหนึ่งว่าซั่น คอกแลกคอกแลกให้เข้ากัน จากนั้นก็ซิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อ่ะ ที่ขาดกลิ่นหอมน้ำปลาใส่จักหน่อยพอหอมๆ นี่ล่ะพี่น้อง จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นละพี่น้อง ถอดปลั๊กตักอ้างพี่น้อง อุ้ย มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน